สวัสดีครับสมาชิกพบกับผมพี่เบิ้มวัวชนนะครับ วันอังคารที่8พฤษภาคมนี้นะครับ ที่สนามกีฬาชนโคหนองบัวใหญ่เปิดประตูสู่อันดามันครับเรามาเล่คู2 กิโลนะครับ ระหว่างดาวรุ่งความสดนะครับจากจังหวัดตรังนะครับโนนอามอ่านราวีรอยวิชาครับหรือวัฒนานครับ ของน้องเปรมชัยน้องบัวใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นดาวรุ่งพุงแรงกับก้องตรังอีกตัวครับที่นาเลนาชมนะครับเป็นลูกทีลูกติ้นนะครับตัวนี้เคยพิชิตชัยชนะสนามกีฬาชนโคหนองบัวใหญ่แห่งนี้มาแล้วครับตัวนี้ไม่ธรรมดาครับผม ถึงเรามาเล่คูชนครับ หลังซาดอามเพชรพญาเอกหรือวายครั้งครับ จากชาติงปลาสงขลานะครับตัวนี้แชมเปี้ยนจากจังหวัดสงขลาครับชนฝีมือดีนะครับลำนักคางนักกับตัวนี้เช็คบินกับคางมาแล้วนะครับเคยพิชิตชัยชนะโดดลังข้าวเตบสุริยะหรือว่าโปลิสจากปลาแซงมาแล้วครับตัวนี้ก็ไม่ธรรมดาเลยครับ ดีเจอดีแก๊งเจอแก๊งแทงเจอแทงโทเจอโทนะครับตัวนี้คู่นี้น่าชมน่าเล่ครับมาชมมาเล่กันได้ที่สนามกีฬาชนคูบ้านหนองบัวใหญ่ครับสำหรับท่านใดที่ว่าสนใจจะชมวัวฟรีๆนะครับก็กดไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับสำหรับข้อมูลของผมผิดพลาดประการใดก็ขออภัยสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้สวัสดีครับ